สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่ๆครับ สังเกตดูป้ายหลังจากสะพานลอยนี้ไปนะครับ เห็นไหมครับ มีป้ายด้านซ้ายและด้านขวา เป็นป้ายเหมือนกันเลยครับ เป็นป้ายจำกัดความเร็วยานพาหนะ มันเริ่มต้นที่รถสามล้อครับเพื่อนๆครับ มันมีคลิปหนึ่งของผมที่ถ่ายบนถนนราชพฤกษ์ ถนนราชพฤกษ์เนี่ยมันมีทางหลักแล้วก็ทางคู่ขนานไปด้วยกัน นะฮะ มันมีป้ายแบบนี้แหละครับ แล้วมันมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาวิ่ง มีพี่ๆหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าถนนราชพฤกษ์เนี้ยรถมอเตอร์ไซค์เข้าวิ่งช่องทางหลักไม่ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะถนนราชพฤกษ์เนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันติดป้ายบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ห้ามวิ่งเกิน เก้าสิบ มีนะครับ ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าถนนเส้นเนี้ย เนี่ยมันมีแต่ช่องทางหลักเท่านั้น ทางหลวงหมายเลขสามสิบสองครับ ถ้าสมมติว่าป้ายแบบนี้ไม่ให้มอเตอร์ไซค์เข้ามาวิ่ง ผมสงสัยจังเลยครับว่าคนพื้นที่เขาจะเอามอเตอร์ไซค์ไปวิ่งตรงไหน แล้วคนที่วิ่งจากกรุงเทพไปเหนือเนี่ยเขาจะไปทางไหน